เอาน้องผู้หญิงมาดูนี่ตำรวจค้น
เชิญเชิญ
มาดูมาดูใกล้ๆมาดูเดี๋ยวหาว่า มาดูมาดู
เชิญเชิญเลยครับมาเป็นพยาน
ต้องต้องมาดูต้องมาดู
มาเป็นพยาน
เอา เอาเดี๋ยวเกิดเขาเจออะไรเดี๋ยวเราหาว่าเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้ที่ว่า มาดูด้วยพี่เขาค้นอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิกขังปัญจคามิ อิติมังคาเรถะ ตุติยัมปิสิกขังปัญจคามิ อิติมังคาเรถะ ตติยัมปิสิกขังปัญจคามิอิติมังคาเรถะ ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
ว่าว่าให้ครบสามแถว
ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ ต่อพระ
การกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องเสื่อมเสีย ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย เป็นอย่างมาก หลังจากนี้เราจะได้นำตัวพระไก่ ไปที่วัดโคกสมานคุณ เพื่อดำเนินการ ต่อไป
ไม่ขอบคุณจริงๆเลย
ไม่นะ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 ไม่ต้องนะ
จริงๆเลย
นะไม่ต้องเราขอร้องว่าส่งมา
ขอบคุณจริงๆเลยนะ เนี่ยเห็นว่า
มันมันมันไม่ใช่อะเนาะ
ไม่ใช่อะเนาะ
เนี่ยถามว่าไม่ใช่
ขอบคุณจริงๆเลย
ชาวบ้านใส่บาตรทุกวัน
ไม่ไม่ไม่เนี่ยตะกี้พี่มองพี่ยัง คิดว่าเขาจับอะไรกันใช่ไหมแล้ว กับว่าพอมามาเห็นพาเรื่องหนึ่ง
พี่ที่บวชมา พรรษา อ๋อพี่บวชพรรษา
ขนลุกเลยว่ะ นะ ขนลุกเลยขนลุกเลย
ผมที่จบมาทาง
ไม่ไม่พี่ขนลุกเลย จับเลย